ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์กดรับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตามไปสู่ 4,000 Subscribe ครับผม ไป let's go กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับก็โอเคนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า อะไรเนี่ย GPU นูนุเหรอไม่รู้อ่ะก็เป็นเว็บไซต์ที่มาใหม่นะครับก็คือขุดเหรียญ TRX ฟรีนะผมนะ สมัครครั้งแรกเราจะได้รับอยู่ที่ประมาณแรงขุดอยู่ที่ 5 GHS นะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะ ก็วิธีสมัครนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็วิธีสมัครพอกดลิงก์เข้ามานะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการนะครับ ใส่อีเมลท่านผู้ชมแล้วก็ใส่ username ชื่อท่านผู้ชมนะครับแล้วก็รหัสผ่านหนึ่งรอบตรงนี้ไม่จำเป็นก็ได้แล้วก็ตรงนี้ ฉันนะครับไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับกดไป หรือตรงนี้มันจะเป็นโค้ดนะครับคือเราก็ไม่ต้องยุ่งกับมันแล้วกด register นะครับแค่นี้จบนะครับแล้วหลังจากนั้นกดที่ sign in นะครับ พอกดที่ sign in นะครับก็ให้เราทำการใส่ username ที่เราสมัครไปแล้วก็รหัส password นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมเข้าสู่ระบบเลยนะครับ Cloud GPU Meeting โอเคนะครับพอเข้าสู่ระบบมานะครับก็เจอกับหน้านี้ครับผมนะนี่ก็คือหน้า dashboard แรงขุดของเราครับที่เราได้มา 5GH นะครับทับ S นะครับก็เฉลี่ยนะครับเขาก็จะเฉลี่ยให้เรานะครับน่าจะ ที่ 0.25 นี่ก็คือ รายของ รายวันนะครับผมนะรายวันเราได้ที่ 0.25 ก็คือ 0.25 ตรงนี้นะครับก็คือ 0.2500 TRX นั่นแหละนะครับเงินฝากก็มีตรงนี้แล้วก็ยอดที่เราขุดกำลังขุดตรงนี้นะครับผู้อ้างอิงแล้วก็เคาน์เตอร์รับรางวัลนะครับแล้วก็มีนักลงทุนลงไปนะครับ1,000 กว่าคนแล้วก็ยอดเงินฝากก็ 27,000 ดอลลาร์มั้ง แล้วก็ถอนไปแล้วทั้งหมด290 TRX หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็นี่มันก็จะแสดงอุปกรณ์นะครับของผมใช้เป็นการ์ดจอ GTX 1050 นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวกับ การ์ดจอของผมหรือเปล่านะครับเพราะว่า ผมดูการ์ดจอของผมนะครับผมเข้าเว็บตรงนี้นะครับมันก็ไม่ทำงานนะครับก็ การ์ดจอก็ 0% นะครับผมนะผมก็ไม่รู้นะครับมันขึ้นมาอะไรนะครับแต่มันรู้ว่าของเราอ่ะใช้ 1050 นะครับ ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ในส่วนของเงินฝากนะครับผมก็จะบอกนะครับว่า เราสามารถฝากตรงนี้ได้แต่ผมไม่แนะนำให้ฝากนะครับ ก็คือสแกนตรงนี้นะครับผมนะสแกนที่เราจะฝากนะครับก็ใช้ TIC 20 นะครับส่วนตรงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามตรงนี้ได้มาอ่านตรงนี้ได้นะครับผมนะก็สามารถฝากสูงสุดได้แบบครั้งละหมื่นแสน TRX นะครับรับขั้นต่ำ1 TRX ก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นตลาดของ GPU นะครับ อ๋อ ที่เราได้มานะครับไม่ใช่นะครับ นั่นแหละ มันจะบอกหมดเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ นี่เลยนะครับ ถ้าเราจะซื้อนะครับ เท่านี้ อันนี้น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่อะรับ1 TRX ต่อวันนะครับ ในส่วนของ 1060 ครับ ตรงนี้ก็ไม่แนะนำนะ ถ้าใครอยากจะมาดูเลยก็ลองมาดูเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่าอุปกรณ์ของฉันนะครับ ก็คือนี่ ของขวัญที่เริ่มต้นนะครับ ก็ 1050 นะครับ ที่เขาก็จะให้มานะ ก็ประมาณนี้เลยครับ เสียใจด้วยของขวัญ เริ่มต้นใหม่สามารถอัปเกรดได้ก็นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็มาดูส่วนของการถอนกันเลยนะครับ ของการถอนก็วางที่อยู่ TRX ของเราไปนะครับ ก็ขั้นต่ำในการถอนก็ ยังไม่มีนะครับ ก็จำนวนขั้นต่ำก็อยู่ที่ 10 TRX นะครับ ถึงจะถอนได้ แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่านะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ก็ผมก็ไม่แนะนำให้ฝากแล้วก็มาขุดฟรีๆกันเอานะครับ แล้วก็รอดูว่ามันจะถอนได้จริงไหมนะครับ ก็โอเคนะครับมันลุ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เป็นของอ้างอิงนะ สามารถ copy ลิงก์ตรงนี้ส่งให้เพื่อนอะไรต่างๆก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น faucet นะครับ ของขวัญอะไรก็ลองมาดูได้นะครับ ผมนะเป็นของขวัญ ก็ยังไม่มีนะครับ ผมนะในส่วนตรงนี้มี กลุ่มทาง Telegram ทวิตแล้วก็ตั้งค่าออกจากระบบ ก็แค่นี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลย ก็โอเคนะครับผมนะในส่วนของเว็บก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครแบบไม่รู้อะไรจริงก็สามารถเข้ามาอ่านในเว็บได้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์หนึ่งนะครับ เรามาขุดกันฟรีๆนะครับ ก็เรามาลุ้นกันว่ามันจะถอนได้จริงไหมนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ ก็โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็ไปสู่ 4,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาอะไรมาฝากนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับผม กดกระดิ่งด้วยนะ